หืมนี่ปรับสูตรแล้วเหรอเนี่ยกลิ่นแปลกๆอ่ะ หวานแหลมมาก รีวิวช็อกโกแลตดูไบในเซเว่นแบบไม่อวย no spon ซื้อเองจ่ายเองจ้า เว้นมีคนขอให้รีวิวหลายคนมาก อยากรู้ว่าเขาปรับสูตรหรือยัง หน้าตาก็จะคล้ายๆเดิมนะ แต่ว่ามียืดๆอย่างนี้ กลิ่นแปลกๆอ่ะ feel แบบคล้ายๆดินน้ำมันนิดๆข้างในก็จะมีเส้นคูนาฟ่าที่ค่อนข้างละเอียดแบบนี้ รสชาติแรกที่ได้เนี่ยคือหวานเจี๊ยบเลยหวานแบบแหลมขึ้นมาเลยอ่ะ โอ้โหทำไมคำหวานขนาดเนี้ยแรกนึกว่าเป็นดาร์กช็อกโกแลตไม่ใช่นะ รสชาติจะดีขึ้นนิดนึงไม่เหมือนช็อกโกแลตเหรียญ ไส้พิทาชิโอจะมีความติดเค็มเล็กๆ มันๆนิดนึง รู้สึกว่ารอบนี้ปรับสูตรมาแล้ว แต่ว่ารสชาติมันหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อันนี้แสบคอจริงนะเนี่ย ก็ถือว่าสมกับราคา 39 บาทแหละมั้ง ส่วนตัวไม่ชอบรสชาติแบบนี้มันไม่ได้กลิ่นถั่วไม่ได้กลิ่นอะไรเลย พอดีกว่า อันนี้ให้ประมาณ 7 เต็ม 10 ยังรู้สึกเฉยๆอยู่ ถ้าชอบกินหวานมากๆ เขาก็จะบอกว่าอันนี้อร่อยแหละ เพราะมันหวานแสบคอเลยอะใครที่อยากกินช็อกโกแลตดูไบในราคา 39 บาทก็ไปซื้อได้ที่เซเว่นเลย ของ aprilbakery นี่คือความเห็นส่วนตัวของผู้บริโภคคนหนึ่งไม่ต้องเชื่อก็ได้จ้ะ